สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาชมการทำตะโก้เผือกนะคะ ตะโก้เผือกสูตรเล็กๆค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ ตามความเข้าใจนะคะ ส่วนประกอบก็มีดังนี้นะคะ มีเผือก มีแป้ง มีกะทินะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราเติมกะทิลงไปนะคะ ใส่ด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ เราทำให้น้ำตาลละลายกับกะทินะคะ น้ำตาลทรายค่ะ กะทินี่เป็นกะทิเย็นนะคะ ส่วนประกอบของกะทิก็คือเราใช้หัวกะทิจริงๆแล้วเรามีหางกะทิด้วย แต่เราใช้วิธีการผสมน้ำเอานะคะ เรามานวดแป้งไปพร้อมๆกับกะทิกับน้ำตาลเลยนะคะ นวดไม่นานค่ะ แค่ให้น้ำตาลละลายไปพร้อมๆกับส่วนผสมทุกๆอย่างนะแล้วเราก็มาใส่เผือกลงไปค่ะ เผือกนี้เราไม่ต้องบดนะคะ เราอยากทานเผือกเป็นแบบลักษณะก้อนๆบ้างนะคะ เราก็มาบี้ๆ เสร็จแล้วเราก็เอามากวนได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ กวนนาน สามสิบ นาทีนะคะ จะได้ความเหนียวของเนื้อตะโก้อย่างดีเลยค่ะเมื่อกวนได้แล้วนะคะ มันจะหนักๆนิดหน่อยนะคะ เนื้อตะโก้ ขนมกวนนี่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ เพราะจะหนักในการกวนค่ะ แต่เมื่อเราตั้งเวลา สามสิบ นาทีนะคะ เราก็กวนไปจนถึง สามสิบ นาทีนะคะ เราจะได้เนื้อตะโก้ที่เหนียวและอร่อยค่ะเนื้อนุ่มๆนะคะ เนื้อไม่แข็งนะคะ สูตรนี้ ก็จะได้เป็นก้อนประมาณนี้นะคะ เราก็เอามาเทใส่ถาดกันนะคะ เราจะไม่มีแบบพิมพ์อื่นค่ะ เราอยู่แดนไกลเนาะ เราก็ต้องใส่ถาดแบบนี้นะคะ ลักษณะเนื้อตะโก้จะมีก้อนเผือกเล็กๆ เพื่อให้เราได้ทาน รสชาติอร่อยดีค่ะ เรามาเกลี่ยให้มีความเสมอเท่าๆกันนะคะ ต่อมาเรามากวนหน้ากันค่ะ ส่วนประกอบเราก็มีดังนี้นะคะ แล้วเราจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ สำหรับผู้สนใจนะ เป็นขนมโบราณที่ทานง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆด้วยนะคะ เรากวนหน้าตะโก้นี้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาที สูตรนี้หน้าไม่แตกนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ถ้าเรากวนไปจนถึง สิบห้า นาทีนะคะ ใช้ได้แน่นอนค่ะ สูตรนี้อาจจะไม่เหมือนใครนะคะ แต่เราทำตามที่เราเคยทำมานะคะ และก็ตามความเข้าใจของเรานะคะ อะไรอร่อย แบบไหนอร่อยนะคะ เราก็เลยทำตามที่เราคิดค้นของเราขึ้นมานะคะ ใส่กลิ่นมะลิหนึ่งหยดนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของหน้าตะโก้ค่ะ กวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาราดในเนื้อตะโก้นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เนียนนะคะ ปาดให้เนียนนิดนึงค่ะ เข้ามาเขย่านิดๆนะคะ เพื่อให้เนียนยิ่งขึ้น เราก็พักอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เซ็ตตัวกัน แล้วเราก็เอามาทานได้นะคะ แบบนี้นะคะ หน้าตาตะโก้นะ เป็นสูตรเล็กๆค่ะ ขอบคุณในการติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ